สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆ มาพูดถึงในเรื่องของพยางค์นะคะ วันนี้มาพูดถึงในเรื่องของพยางค์ปิดกับพยางค์เปิด มาดูซิว่าสองคำนี้เขาต่างกันอย่างไรนะคะ อันดับแรกคุณครูจะขอพูดถึงในเรื่องของพยางค์ปิด พยางค์ปิดคืออะไร เขาบอกว่าสรุปมาให้สั้นๆเลย พยางค์ปิดก็คือตัวที่มีตัวสะกดทุกมาตรา แต่ในที่นี้ขอเว้นแม่กอกานะคะ เว้นแม่กอกาไว้ เพราะว่าแม่กอกาจะไปอยู่ในพยางค์เปิด คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ต่อมา พยางค์ปิดมีแค่อัมไอ ไอ เอา แล้วก็ตัวรือนะคะ แต่ว่าพยางค์เปิดมีทั้งเสียงสระแล้วก็เสียงวรรณยุกต์ไปเสียงสั้นเสียงยาวก็คือมีหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเพื่อให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะคะวันนี้คุณครูยกตัวอย่างชื่อคุณครูมานะจูนทำแก้วแตกไปแล้ว นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคำว่าจูน คำว่าจูนมีสระอู มีสระก็จริง แต่ว่ามีตัวสะกด เพราะฉะนั้นจูนเป็นพยางค์ปิดทันที เพราะมีตัวสะกดอยู่ในแม่กล นอนหนูอยู่ในแม่กลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่าจูนจบแค่นอนหนูเป็นตัวสะกดไม่มีคำไหนมาต่อได้แล้ว ถ้าเราไปใส่ รอเรือแทนได้ไหมอะ ถ้าเราใส่รอเรือคำนี้ก็จะเป็นสองพยางค์ทันทีนะ จูนอนคือแปลว่าอะไรไม่รู้นะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของพยางค์เปิดบ้างคำว่าลา คำว่าลา พยางค์เปิดเขาบอกว่าไม่มีตัวสะกด แต่สระจะเป็นเสียงสั้นเสียงยาววรรณยุกต์จะเป็นเสียงไหนก็ได้นะคะเรามาดูคำว่าลา คำว่าลาเราสามารถ เติมตัวอักษรอะไรเข้าไปได้บ้าง สมมติคุณครูเติมวอแหวน นะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าการเติมตัวอักษรไปในที่นี้คือต้องเป็นคำที่ถูกอักขระในภาษาไทย ไม่ใช่อยากเติมอะไรก็เติมตามอำเภอใจนะคะ ไม่ใช่นะคะ ถ้าเติมคำว่าลาว ออกเสียงได้ไหมคะ มีตัวสะกดอยู่ในแม่เกิลเพราะแม่เกิลเพราะฉะนั้นคำว่าลาที่เป็นคำเปิดอยู่เนี่ยคำว่าลาที่เป็นคำเปิด เมื่อเติมคำว่า เมื่อเติมวอแหวนเข้าไปก็จะเป็นคำว่าลาว เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นปิดทันที นะคะ ต่อมาตัวอย่างคำว่าว่า คำว่าว่าในตัวอย่างให้เห็นภาพถ้าคุณครูเติม ยอยักษ์ไป นะคะ เห็นไหมเติมยอยักษ์ไป ถ้าเติมวอแหวนไป เติมอะไรได้อีกคะ เติมนอนหนูเข้าไป เห็นไหม เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าเปิดเหมือนเราเปิดประตูต้อนรับอะค่ะ เปิดประตูบ้าน ใครจะเข้ามาก็ได้ ถูกไหมคะ เข้ามาได้ แต่ถ้าเราปิดประตู เพราะฉะนั้นใครก็เข้ามาไม่ได้แล้วนะคะ แต่เขาก็มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกไว้ในหมายเหตุ ในกรณีสระเสียงสั้นแต่เน้นเสียงนะคะ เช่นคำว่ากระทะกระทิ ถ้าในตามหลักอุดมศึกษา หรือว่าตามตำราทางภาษาศาสตร์ ก็คือในระดับสูงๆ ถ้าเราไปเรียนในระดับปริญญาตรี เขาอาจจะนับเป็นพยางค์ปิดได้ เพราะว่าคำว่ากระทะเขาลงเสียงหนักไม่สามารถมีคำไหนมาต่อได้แล้ว ก็คือการเน้นเสียงแบบนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้านักเรียนเนี่ยไปสอบโดยทั่วไปให้นักเรียนยึดหลักการทันทีก็คือ วงกลม2วงนี้ที่คุณครูนำมาอธิบายในวันนี้นะคะ ถ้าใครต้องการให้คุณครูทำเรื่องอะไรมาสรุปสั้นๆ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะสำหรับวันนี้พยางค์ปิดพยางค์เปิด หวังว่านักเรียนจะเรียนรู้เพิ่มเติมได้จากคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ